านไม่ได้มา แอนอยู่แทนได้ไหมล่ะ มินิพอแอนถามหาอันเนาะ ยังไงเนี่ย ตาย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  เรามี guest อีกนะ อีกแล้วค่ะ แต่ guest คนนี้สำคัญมากพิเศษสุดๆ คือแอนเองค่ะ ไม่ใช่ guest คนนี้นะคะเป็นผู้มีอุปการะคุณอย่างสูงเป็น <laughs> บิดาของแอนเองค่ะ วันนี้พ่อไม่มานะ เตี่ยมา รู้ไหมคิดมุกนี้แต่เมื่อวันซืนอะ ว่าพ่อไม่มาแต่เตี่ยมา ว่าแล้วทุกคนต้องขำเนี่ยไหมล่ะ ขำจริงๆด้วยไง <laughs> ก็ เตี่ยแอนเป็นคนที่เสียงดีมากแอนก็ได้เชื้อมาจากเตี่ยนี่แหละ จริงๆแล้วถ้าเกิดสมัยนู้นเตี่ยมี AF นะอุ้ยกินเรียบ ไม่ได้มีลูกมายืนอย่างนี้หรอก ตัวเองเป็น AF V10 ไปแล้ว <laughs> ก็เตี่ยจะมาร้องเพลง เรือนแพหรือเปล่า จะมีอยู่วีคหนึ่งใช่ไหมคะที่เป็นเพลงวีควันแม่ ที่แม่สุดสวยของแอนนี้เลือกให้ก็คือเพลงเรือนแพนะคะ แต่วันนี้เตี่ยออกเสียงเองเตี่ยออกเสียงเองเลย บอกว่าไม่ร้องเรือนแพอุ้ยเขาฟังกันมาแล้วพูดอย่างนี้เขาฟังกันมาแล้วร้องเพลงใหม่ดีกว่าเตี่ยจะร้องเพลงอะไรรู้ไหม ไม่ใช่ แม่ เตี่ยเขาก็ร้องเพลงประมาณเขาแต่ก็หล่ออยู่นะเตี่ยหล่อนะ พ่อก็หล่อลูกก็สวยนะหมอป้า เดี๋ยวไปฟังเตี่ยเลยดีกว่าเขาเชิญเตี่ยเลยค่ะกับเพลงมนต์เมืองเหนือค่ะ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
ฟ้าเหนือเมื่อหน้า ดอกไม้บาน ลมฝนมนฟ้าผ่านฟ้ามองดังมานน้ำตา น้ำฝน หล่นจากฟากฟ้า ง ทั้งแต่งเหมือนแอ่งน้ำตาใจตกจากผา แววฟัง เหนือเมื่อไปได้พบมา เมืองเหนือเมื่อน้ำบ่าล้อทานสายตา เขาดา น้ำไหล ไปลากมาครั้ง หมุนวนสายชนเหมือนดังไหลล่างเป็นวังน้ำวน ริมฝั่งวังน้ำคำลงคงมีแสงจันทร์ คืนหนึ่งคืนนั้นพบกันน้องเอ๋ยสองคน เมืองเหนือโนนนั้นคงมีมน เป่าหัวใจเสียจน กบฏให้ ไฟฝัน แอวสาวจะวอนอ้อนน้ำคำ จนสูญลอยคล้อยต่ำสายันเย็นยำทุกวัน แล้วจะไหน จะให้ลืมนั้น แม้นใครได้ไปเที่ยวพลันลงมันในเมืองเหนือเอ่ย แอวสาวเจ้าวอนอ้อนน้ำคำ ต้นทุนลอยคล้อยต่ำสายันเย็นยำทุกวัน แล้วจะไหน จะให้ ลืมนั้น แม้นใครได้ไปเที่ยวพลันลงมันในเมืองเหนือเอ่ย